ສະบายดี pherng akoy. สบายดี สบายดี pherng akoy เนาะ ตอนนี้เฮาแวะโลตัส ซึ่งว่าแวะมาซื้ออัน KFC มาฝากแม่ติ่ง แล้วก็พวกเราจะไปอันเขื่อนสิรินธรบ่ เขื่อนสิรินธรไปหาเที่ยวเนาะ มื้อนี้แวะ FC เอ้ย FC อิหยังเว้ย โลตัส
แม่นโลตัส
โลตัส โลตัส โอ้ย บ่ก็ครั้งแรก กดน้ำก็บ่เป็นเลยนะนี่ มึงกดเป็นบ่เว้ย
เห็น ก็เห็นเขาเบิ่งเขากดก่อนเลย ก็กดตาม
กูกดทอบ่เป็นแล้วมันได้กดไอ้กู กูไปกดลิ้นจะบ่กินนะแม่ แล้วกูไปกดเอาใหม่
กดอีกได้บ่
แม่นบ่บิ๊ก กดอีกได้บ่นี่ กดอีกก็ได้บ่นี่ บ่พี่ต่อ
เขากินมื้อนั้นไปกดอีกได้บ่
โอ้
โอ้กด
เบิดเบิด
คักเนาะกดกินกดกินวะ
เราจะกดกินกดกิน ซื้อไปฝากแม่ติง แม่ติงว่าเอากุ้งดองน้ำปลา แต่กุ้งดองน้ำปลามันหมด มันหมดอยู่ในเซ็นทรัลเนาะ
แม่น
หาหรอกมันบ่มี บ่ฮู้ว่าสิซื้อถ้าได้มันยากไงก็เลยว่า
ๆเนี่ย
KFC ซะ เออเราก็ซักเครื่องให้เฮาเด้ แม่ติงบ่ได้บอกก็ยังเอาไปซักเนาะอีหลี
โอ้แต่ว่ามื้อนั้นเอาเครื่องไปซักมั้งโอ้เราบ่ซักให้ โอ้ดีแล้ว
มีแม่เนาะ เราดีกับเฮาผัดว่าสิเราสั่งจำนี้ก็สิบ่ได้
อืมถ้ามาสีของต่อเนาะ แม่นบ่
นี่เด้นี่ KFC นี่เห็นเนาะ โอ้ อันนี้มันกินจะสิ้นแล้วเนาะ แต่ว่ามันก็สั่งบ่เป็นคือกัน
มันได้สีเอาตึง
มันก็สิเอาคือกัน สั่งบ่เป็นเลย
เด้หัวเอาจุ
พี่ต่อนำมาส่งสบายดีพี่ต่อ
สวัสดีครับ
โอ้ซื้อเคฟให้เมียก่อน
โอ้
อันละ100
ลืม
349 บาท
เท่าไหร่
349 บาท
เออ349 บาทซื้อในจุใจ มันสั่งต้องว่า มีหยังแน่นี่ฮะ
ไปกดอันนั้นอีกนะ
มีจุใจแล้วก็มีสุขใจ แล้วก็มีหยังแน่พี่ต่อ
ข้อใจ ข้อใจจุใจสุขใจ
โอ้
เทนเดอร์แกง
เดอะแก๊งเดอะแก๊ง
เทนเดอร์แกง
โอ้ อันนี้แม่นโลตัสเนาะเราบ่เคยเข้ามาจากเทื่อดอก ถือว่าถือโอกาสมาลินเนาะเว้ยเนาะ
ถือว่า ต้นๆเทื่อเขามาเรียน
ว่าง่ายว่าเอาความเครียดของเรามาปลดปล่อยเนาะ เพราะว่าเครียดหลายเด้พวกเราก็เนาะ อย่าบ่เป็นหยังดอก ชีวิตมันก็มีหวานมีขมเนี่ยแหละ
มันก็มีเศร้ามีดีใจไปเนาะชีวิต
มีเศร้ามีดีใจ
ก็ส่ำนี้แหละ
เออ มาอุบลนี่ก็มาแบบกระทันหันนะ เสียบิ๊กเพิ่นมาแป้ง iPad บ่
แปลง iPad
หรือแท็บเล็ตกูก็เอาห้องบ่เป็น
เพิ่ นมาแปลงก่อนหน้านั้นแล้วแต่ว่ามันเขานัดมาเอามื้อนี้3มื้อ
วาซินอนแล้วเนาะเอาวาซินอนแล้ว
สินอนไปดินได้มื้อนี้แต่บ่ได้ไป
พี่ต่อเนาะพาเมื่อส่ง อันนี้
ลูกสาว
โอ้เขาบ่เคยเข้ามาเคยอยู่ตอนไปอุบลนะแต่กูบ่ได้กดมีแต่ไปนั่งซื่อๆเลยบ่ฮู้ กี้นี่กูยังไปกดเอากี้นี่ก็บ่ได้เอาพามาสำนานนี่ พี่ต่อไปเอาพาให้ กินนะแม่ไปกดเอาใหม่นะ โอ้เจ้าเขาสิว่าเฮาบัดนอก
เบิดเด้
ไปกดเอา
เบิดเด้ ไปจิ
ยังรถกู
<laughs> เออ
นี่เนาะ KFC เฮา ว้าว โอ
อืม้
นี่แห้งเด้ นี่เด้อแม่ติงเด้อซื้อมาให้แล้วเด้อ พ่อแม่เฮาอยู่เฮือนโพ เราคือจะบ่ได้กินดอกมันดึกไกล
โอ้สิเครียดนะเมียอีกเนาะ
โอ้
เท่าไหร่100มั้ง
ฮะโอ้ระดับนี่สิไปซื้อ100ก็ดูถือเกินไป50 บาท
ได้แล้วว่าต้องก่อน
ไปพี่น้องไปเขื่อนสิรินธรเจอกันอยู่พุ่นเนาะ
ไปยินวังเวียงอยู่ใช่อีกวังนี่
เอาเข้ามาแต่วังเวียงเด้
มาเลย
สไตล์ฝรั่งได้นี่
คลาสสิกวังเวียงเลยวะ มาเต็มรูปแบบ
เข้ามาแต่วังเวียง
สบายดีกล่องคอนเนตี้
สวัสดีโอ้ EP ที่2เนาะสวัสดี FC ไอเผิงเด้อ
บิ๊กสบายดีกล่องคุณเนตี้
สวัสดีกล้องเด้อ
เขากินเป็นที่เป็น
โอ้ก็ไปกดเอาละ
นี่
ดูดไหมอุ้ย ไปกดเอาเลยไปว่าไป ไปไปไปให้มันไปกดนี่
ไปเหี่ยวกันนะปะ
เขาเนี่ยมึงอะไร
ไปไปไป โอ้พี่ต่ออย่ากดไลน์แม่
พี่ต่อเปิดก็ต้องตามนะ
น้ำก้อนน้ำก้อนเฮ้ยน้ำก้อน
พอ
เอามันคือเป็นวะ
ฮะอันนี้
เปลี่ยนสีเปลี่ยนสีมึงยาวแบบสีคือเรา เอาตัวอื่น
เอาเซเว่นอัพ
วิตา
เซเว่นอัพ
เซเว่นน้ำ ทอได้สัก ทอ
นี่พอ
เอาอีกอันหนึ่ง เฮ็ด
เอาใช่ป่ะ
โอ้เล่ ท่อ นี่นะนี่กูเห็นเขาเห็ดในนี่หาในใช่
โอ้ยจะเป็นบันไนบันไนอะดีเนาะเขา
โอ้
มันเป็นมันเนาะแล้วมันไหน
เอาเขาไปปะเขาเว้ย ตอนนี้กำลังจะออกตะโลตัสเนาะ มาซื้อบิ๊กซี่ได้บ่เฮาเฟ้อเฮ้ย ซื้อยังเว้ย
โลตัสโลตัส
บ่นี่นะ KFC
KFC
เออ
KFC
KFC KFC เขาไปทางไหนนี่ ไปใช่นี่
เขาไปใช่หรอวะ
พูด มาเดินห่างไอ้ได้ พี่ต่อเนาะไปเจ้ามือวันนี้เนาะพาเขามาขอบคุณพี่ต่อเด้อ
ได้เหรอ เอาคือว่าก็เต็มเต็ม
ยาแล้วนะให้บักดิมกดคนเดียวก็พอละ
เอา เนี่ยคือกินจนเป็นยอ
ไปแซ่น
เป็นยอด้วยนะ
โอ้งามมาลีเสือนี่ อยากได้เด้นะ
ซื้อเอาไหม
ซื้ออีแตะบ่วะ ไปเบิ่งอีแตะปะ
ใช่
พี่ต่อพี่ มาพี่
ใช่
ไปกินสวัสดีค่ะ
สบายดี
ค่ะ
กูเท่าไร
รองเท้าจัดโปรซื้อ2คู่ลด 50% จ้า
เฮ้ยหาหุ่นส่วน
ชื่อครูนี่หรอ
295 บาทได้2คู่
อ๋อนึกว่า
200
295
ใช่ค่ะ
ได้สองคู่
ใช่ค่ะเพราะว่าจัดโปรซื้อ2คู่ลด 50% เนาะ
เอาสีดำนี่แหละ เบอร์ยังเด่น ซุปดูดิมึงถอดง่าย
โอ้ตีนให้มักใหญ่นะคุณ
มีหลายเบอร์วะ
บ่ได้เลย
เออถามมึงก็
เบอร์ 40เบอร์40ในเฮาใส่
มีเบอร์ใหญ่กว่านี้ไหมครับ
เหลือแค่นั้น
น้องครับมีเบอร์ใหญ่กว่านี้ไหมครับ
เหลือแค่หน้าร้านเลยค่ะลูกค้า
อ๋อ เหลือแค่นี้ใช่ไหมครับ
จ้า
เบอร์ยังนี่
อันนี้
เบอร์กระหมอบ
โทษนะคะเดี๋ยวขออนุญาตดูไซส์
ครับผม
จ้ะ
ใส่อะไรอยู่
41จ้ะ
40ขอ40มีบ่
เบิ้งที่ไหนหันเนี่ย
G2
อันนี้ดิ
อันนั้นน่าจะซีเอสนะ
แม่นค่ะอันนั้นก็41คือกันจะเหลือเป็น40 41กับ42จ้ะลอง41บ่ล่ะ
ลองเมื่อกี้
อ่ะลองสวมมังกรได้ค่ะลูกค้า
ว้า โอ้ยน้อ ได้เลยแหละ
จะใจเป็นหรอ
เท่าไรก็
295 บาทได้สองคู่ค่ะ
จะได้สองคู่ด้วยน่ะ
ค่ะรับสองสีปะสีดำกับสีกรม
โอเค
ถ้าคู่เดียวเท่าไหร่ครับ
คู่เดียวลด 15%
นี่จะได้สองคู่
เอา200ซะเนาะ
ฮะ
เอามาสองคู่
290
ได้เลยได้วะ
300
เพิ่นใส่ได้มันเสียหามันอยู่ใส่บ่ได้ ตีนใหญ่แห้งเลยว่ะ
มีทอนบ่นี่
ทอน 5 บาท
โอ้ ทอน5 บาท
เนี่ย
5 บาท
ทอน5 บาทมันเละ
ว้าวสิบุญส่วนกับบอกบิ๊ก
เออ
เออผมชวนบิ๊กมาพูด
บิ๊ก บุญส่วนกันนี่
เราใส่เบอร์ใด
มานี่มานี่เกือบมานี่
บุญส่วนเกิบกันเว้ย
คู่ละ100 กว่าบาท
กูละ 100 บาท
150 บาท
ยังก่อน
บุญส่วนเกิบ
150
คือยัง
เกือบนี่เกือบแตะนี่ถ้าให้อันซื้อเขาลด 50%
อยู่ทางหน้ากับแม่นความ
หนึ่งแถมหนึ่ง
บ่ครับ
200เท่าไหร่วะ99บาทนะคนละ150เนาะ
คนละ150 บาท
เอาแม่
เออเมื่อไหร่เขามาซื้อนี่แหละ
เงียบกิ๊บคุยกับใครว่าพี่ต่อ
ว่าจะได้จะเอาสองคู่ละ
เอาสองคู่ละ ใส่คนเดียวก็ได้นะเว้ย
เอามันก็ซื้อคู่เดียวตี
มันบ่คักแล้วแบบนี้เนาะ
เอาเขากระรุดน้อยเดียวรุด15%อันนี้รุด50%
เกือบกูมันร้ายนะเกือบแตกไงเออเกือบมันนะ
นี่เนาะ
ใช้สื่อไอ้เพิ่นบ่
คือสองคู่
แล้วลด 15% หนึ่งก็เสียคู่เดียว
ซื้อคู่เดียว
เอาสองกันแล้วนะ
ปากคำซีบ่ เบอร์หยัง
เบอร์41
โอ้กูใส่ไปได้41เบอร์40นี่บ่
โอ้ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนนั่นสิรินธรบ่เขาเรียกว่า พัทยาเนาะ
พัทยาน้อยเขาจะเอิ้นว่าพัทยาน้อยพี่น้อง
โอ้
เป็นเขื่อนสิรินธรเขื่อนสิรินธรนี่เป็น ชื่อของ ชื่อว่าจังไดของคุณสิรินธร
โอ้
แบบชื่อในแบบในหลวงเขาเจ้านะ
เอ อ
เขาจะมาสัมปทานเนี่ยเขาจะใส่ชื่อเป็น
มันมีหลายบ่อนในเขื่อนสิรินธรมันมีแต่บ่อนนี้เลย
เออมันมี
ขี่บ่เจ็ตสกี
ก็นี่แหละไม่น่า
ขี่แปดสกีบ่ได้บ่
ขี่เจ็ดได้แต่เจ็ดเขาให้ขี่ได้แต่เจ็ดคนได้ขี่แปดบ่ได้อันนี้
มาถามภาษามีแปดสกีบ่
คิดฮอดเนาะ ว่าเรื่องเจ็ตสกีคิดฮอดตอนไปหลินบ้านอาริตา ตอนไหนเป็นการสอบขี่เจ็ตสกีครั้งแรก
ยังโหด
บอกว่า
ลินนั่นนี่บ่
เจ็ตสกีคือเหาะด้วยซื่อ
เอออาย เอออาย โอ้ ครั้งแรกได้นี่ ครั้งแรกไปยัง ปาโต คักลายคักลายนี่สิมาขี่เจ็ตสกีนี่แหละมาเที่ยวมาเลาะบรรยากาศชิวๆ เขื่อนอ้อยทิพย์ โอ้ มีแบบสไลเดอร์ก็มีเนาะเว้ยฮะดิ
ครับครับเอง เออบัญชียังว่าตัวมันแปลกๆนะเขาเอิ้นยังครับ
อ๋อบานาน่า
เออบานาน่าโบ๊ท
อันนั้นเดี๋ยวไปเที่ยวแค่400ครับ
เดี๋ยวละ400เบิดทุกคนบ่ครับ
แม่ครับไปบอลเสียขอรถ
จัดบ่ครับเดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ
เปียก
ธุรกิจกันครับ แม่นบ่
FC ขี่พี่ได้บ่
เอานี่หน่อย
เออ ในหมอยดังขนาด
นี่หมอยดังขนาดนั้นนี่หมอย แต่เส้นทางครับเป็นเส้นทาง
บรรยากาศดีเนาะตอนแรกๆนาทีคนแถวนี้เขาไปเสเบิดว่ะ
มันบ่คือเสาร์อาทิตย์
เออศุกร์เสาร์อาทิตย์คนจะเต็มเนาะ
ปกติมาซุมื้อเขาเจ้าก็บ่มาแล้วไอ้เพิ่นเด้อ
โอ้ยเสียดายเฮามาบ่ถึกเนาะ
ลาว
คันมาศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นแบบนี้
คนที่ แต่ว่าอันนี้แบบมันก็เลยแต่คนพื้นที่เขา
โอ้ข่อยมาร้านเก่าแล้วนี่แม่นว่านี่
ใช้หลานเก่าจะเคยมาตอนเจ้าทายโทษอะไร
ตอนข่อยมาตอนนั้นพี่ชายพามาข่อยมานั่น
ตอนนะอะไร
โอเคมันสาวไอ้เนี่ยด้วยเนาะ
โอ้
นี่เลยไปของ อาคุย
มีสวนสนุกอีกได้เนี่ย โอ้ขี่โซ่อีกบิ๊ก
โซ่จะได้
มีน้ำออกอีกได้
รถจักรหนักวะ
มื้อนี้สิลองมากินกุ้งเต้นเนาะ
กุ้งเต้นนะ แซ่บกว่าคำสีเด้อ
แซ่บก็สูตรทั้งสีวะ
นะ
แม่นแซ่บกว่าสูตรคำซีกับบ่จัก
นี่อยู่ผู้ บ่อยู่
บ่ลองก็บ่ฮู้ได้
จะกล่าวเว่า ของขับเสียขายเบิดทุกมือเด้อ้
โอ ยซื้อกุ้งแสนหนึ่งกับไรมาถีบ
แม่นบ่
เขามีห้องน้ำเลย
ซื้อพอซื้อมาเครื่องโลนะ
มีอยู่ผู้
ขายเบิดทุกมือขายได้ประมาณ
อยู่แจ้ผู้
3-4 กล่องก็ปิดเบิดแล้ว
10กล่อง
ก็ได้ปิด
10กล่องเป่าสู่แต่ละมื้อ
บ่ ขันมาคนเดียวนี่ก็ร้อนอยู่ได้ล่ะ
ก็ว่าจะขายเบิดกันย้อนว่าซื้อมาหน่อย
มาคนเดียวก็ร้อนเลย
เออ มันมีคน
เออ
อันนี้บ่เขาเอาขี้อันนี้ฮะ
แม่นอันนี้แหละ
เออ
อันนี้แหละจะไล่สุดแล้ว
จังไรโลดขี่นี่เนาะ
นี่บานาน่าโบ๊ทนี่
ผ้าปิวโหลด
โอ้ยมีแต่พวกเฮาได้อันนี้
เออ
คนบ่มี
เอาคือบ่มีคนมา
เออ
ขึ้นไปเพื่อจะได้
ผู้ได้ผู้
หารได้
อยู่สุดผู้บิ๊ก
ถ้าจะสีมีแนวไหน
ปวดเหี่ยวนะเดี๋ยวเขาต้องไปเหี่ยวเดี๋ยวนี้
เอาใส่ห้องน้ำเด้
ย่างไปพูดเลยก็เลี้ยวขวาเด้ของ
กระโดดลงน้ำกับเหี่ยว
ผู้
อยู่เรื่องห้องน้ำ
เด้เด้ของน้ำนี่
รอไปปวดเยี่ยมเลย
นั่นนั่นนั่น
ปวดเหี่ยวกันแล้วนี่ฮะ
เออจะไปนั่งพัก
นั่น
ไป มาโซ่แน่ไปบัดหนึ่งไป
บ่
ตีนี่นะนี่นะวนนี่แล่นไปเลยกันมันตีชัว
10,000
เออลองไป ไป
ขึ้นบ่นะมึงหันขึ้น
โอ้ย
กูสิถ่ายให้
กูตกเฮ็ดได้ซะ
เปียก
เอาลอง เอาโซ่เบิ่งเอาเฮ็ด วู้ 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 เน่ โอ้ขาโอ้ โอ
จักมันแห้งกับมันกว้างมันบ่คือว่าเฮาขี่เนาะ
้ เออ มันใหญ่มันใหญ่ ผักแห้งเลยนี่ฮะ ของแท้
บอกเขาออกมาคืนกว่าเขาปิดแล้ว
โทษแม่ดี
ไปติดสามหล่อนี่มันสิคักเลยแลนเนาะ
เฮา บัว
แดนดีนะเนาะ
เฮายั่วให้เราลิ้นกินนี่เนาะ เราก็เห็นในเบิ่งช่องเทือ
พอแล้วคน
แต่ว่าเขาปิดแล้วเฮามานี่ฮะเพราะว่า5 โมงก็เจ้าจะปิดเนาะ
เขามือจะวิ่งหา
เขาจะกลับคืนแล้วนี่ อู้มาเที่ยวก็บ่ได้นั่งลิ้นชิวๆมาแป๊บเดียวนึงอันนี้ฮะชีวิตพวกเฮานี่เนาะ
นั่งมันมีแนวทางเลย
ว่าสิลงไปนั่งกินแบบชิวๆแล้วว่าสิลองอันกินกุ้งเต้น ว่าคำซีว่าหวานเนาะแถวนี้ แต่ของคำซีเพิ่นว่าเอาเองได้
กูจะไปซื้อมื้อน่ะนะว่าเอากุ้งเต้นให้แหน่สองกล่องหนึ่งว่าซั่น
อืม
มึงบ่เอาดอกว่าซั่น มันบ่แซ่บกุ้งน้ำของมันคาวมึงบ่ต้องกินนะมึงเสียกูนี่
อุ้ย
มันเว้าอย่างซั่น
มันบ่ได้เว้า
มันเว้า
มันบ่ได้เว้านะบ่แซ่บสิขายดีเบิดทุกมื้อบ่
โอ้โหมีแต่ลูกค้าใหม่เด้อลูกค้าเก่าบ่มี
เฮ้ยลูกค้าใหม่ ลูกค้าเก่าด้วยจ้ะเว้ย
ลูกค้า
เขากินแล้วเขาก็ลามเลย เอาเมื่อกูจะไปกินมึงเห็นแต่ว่า บ่กินดอกบ่กินดอกมึงเสียกูนี่ว่าซั่น
อย่าบอกติอย่าบอกติ
บอกกระแสของมันแล้วบางมื้อมันได้กุ้งดี
เออมันก็แซ่บแซ่บได้หักกุ้ง
มื้ อน่ะกูไปแฮงคักแต่ว่ากุ้งมันตายเบิดเป็นเหตุคือกุ้งลอยแล้วมันเปิดอกซีใส่มันหมุนอยู่เนี่ยแต่มันหมุนอยู่
มันอันนั้น
มันพูดนะเอฟซีมันพูดโอซี่เหรอ
บางทีคุบก็มับ
หมุนอยู่เต้ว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 กูย่างมาเบิ่งโอ้กุ้งยังเป็นเบิดมาเบิ่งอ้าวกุ้งขาวตายเบิดเลย
แต่แต่ แต่คงตาย
แต่น้ำอกซีปิน
มันตายเบิด กูก็เลยว่ามึงอย่าขายตีเออปิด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 ซะว่าซั่น ไปขายให้เขาอีก
ว่าควัน บางทีจะได้มันเกลียดอีกแล้ว
เอาไปอีลีเนาะ
งานทั้งเครื่องเปิดอยู่สั่ง
บอกว่าเมื่อเลยเมื่อเลย เราขี่รถกลับพอดีครับ
ไป เอาจะกลับบ้านดีกว่าพี่น้อง
โอ้ไปหลักกินทุเรียนเนี่ย
เออนี่มาปั่นทุเรียนนี่มา
มากินทุเรียนก่อน
เอาขึ้นดิ
กินทุเรียนไปลูกพี่ต่อ
บอกว่า
ใช้โทรศัพท์มันถ่ายในถ่ายในสันหาเปอร์เซ็นต์เนี่ย
เอามา
มันเหม็น
บัว พี่ต่อบ่มักทุเรียนบ่นี่
พี่ต่อถ่ายในบัตรหนึ่ง
เบาสุกสิปั้นทุเรียนถือว่าบุญมีหลายพวกเฮา
เรียนจื้อบ่ว่าพัดยังวะนี่
มอนป้องขางตัวนี้
พูดเอาไฟ
มอนทอง มอนปกขา
ปิดแม่ซองตัวนี้ปิดมา
เดินทางมาถึงอันด่าน2 เมกแล้วเนาะ ประมาณ 5-6 โมงนี่แหละ ได้พี่ต่อวันนี้พาทั่ว
ดิมสีซื่ออันนั้นบอก ดิมสีซื่อกองฟ้อมบอก
ก่อนเคยซื้ออยู่นี่แต่ว่ารับผิดเหรอ
หอนบ้าเลยได้บุ้ย
ซื้อในเซเว่น
เอ้ยกระชอดเลยเด้ข้ามไปนี่ก็แม่นเลย
เรื่องนั่นเด้
ห่าน ที่ด่านตม2 เมก จนตำรวจ
เออบ่เคยมายังมาแรงนะ
ตมแนมนา
ไปที่ว่าสิซื้อเบียร์ดีโอ
ไป
ไปไหม
มาไทยก็ต้องกินเบียร์ไทยนะ
ต้องกินไทยได้
บักซีมันน่ะตอนมันแลนซีเบียร์ก่อนบักซี
แม่นบ่
มาเอากุกมานะ
แม่
ว่ามันแลนยังฝ่าไปเซเว่นแล้วไปจับเอาเบียร์ ซองป๋องมามึงหายเลยหายสิป๊อก
บ่
ไอ้ที่อ่ะ
ห่างทองเนาะ
ข้างทองแค่
ห้างทงซาวเด่น
คือว่าเขาสิลงเลย
คือว่าซะ
โอ้ยถือหมอนี่ถือส่งนี่แหละ
บ่
มึงอยากส่งไปใช่
มันบ่แม่นบ่คือว่าสิเฮาสิลงเลยในยางไปเลยนะ
โอ้
ก็เลยถือเครื่องเข้ามา
พี่น้องมารอซื้อเบียร์ก่อนบรรยากาศที่ด่านตม.ช่องเม็กกำลังดีตอนนี้
เลยเก่าๆ เรียกไปเสียเลยเก่าๆ
ใช่ เออดี
เอาเบิดเงินนะ
หมดเงินแล้วที่
เบิดนี่
หมดทั้งกำไรทั้งทุนหมดเลยเนาะ
กุ้งผู้นี้เบิดเด้อเงินกุ้ง กำไรขายกุ้ง
เนี่ยมันนี่เห็นแต่ยะ
ง่าย
ยาอนง
เออเป็น
อันนี้เซเว่นโอ้มีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วย รับอะไรไหมคะ
มีจะกินมาแล้วค่ะ
เอาเหรอ
เบาสุขคนดีๆจะซื้ออะไรก็
คือขนมอมไปฝากร้าน
ใช่ว่าลีโอ
เด็กกับสิมาซื้ออยู่
เอามา
เอาบ่
เอา
มันมีปอง
บ่เคยกินลีโอจากเถื่อ
เป็นแพ็คนะ
กินเป็นเบียร์ โอ้หมอนี่
ต้องเป็นแพ็คนะ
โอ้
ซื้อ อยู่ของเซาเฮาก็ต้องซื้อเนี่ยไปกักตุนไว้เวลาขับคัน
มันวิดโควิดแล้วมันจะกักตุนอีกยัง
สมุนอฟนะค่ะดี
แซ่บบ่
ตอนคำซี
มี
แซ่บบ่มีแบบ
แซ่บได้มีนี่เคยซื้อมากินนี่แซ่บ
อ๋อฝากนะ ดีโอสิงสาโซดาสิง
โอ้
เอาซาอุ้ยคือกันด้วยนี่เนาะ
โยแก้วนี่มันก็ซื้อวันนี้
สั่งผม
ใช้อีกแบบหนึงนะ
แวะซื้ออันของอันนี้ก็เนาะ
นั่นเด็ก
ลีโอแล้วก็มีลายเนาะ โอ้
เอาคนละป๋องบ่
เอา
คนละโห
เอาเมื่อกินบ่แม่นใช่บ่
ที่นะ
ข้าวเอาหอดบ่หก
อันนี้ผม
หกได้อยู่
ฝากคนละขวดเด้อ
เอามา
เอาเนาะ อันแพงได้แต่เบียร์อยู่นี่นะ
เท่าไรล่ะ
ขวดละ50กว่าบาท
แพงอะไรบ่
กินให้เก่งนะ
กินให้ในเกตนะซะ เอาคนละป้องก่อน
เออคนละป๋องไปซิดนี่คนเสียวสั่งเด้อ
โอ้เซเว่นได้นี่ มีทุกอย่างเนาะ
สี่คนนะเนาะ
เอาแตะหมี่บ่นี่
เออ
ต้องรับสารอาหารแต่ละมื้อ
วางเว้นนี่ยังกินซาบู
ก็ย้อนว่าไปกินชาบูมานี่แหละนี่ต้องได้ซื้อมีมันกลับมาเอาคือ
คักคัก
วันเสาร์นี่กินซาบูมาติ
อืม แวะเซเว่นอีเลฟเว่น
เบา pherng akoy
โอ้ยเอาให้เจ้านี่กุ้งหั่นมันเมิดมันบ่มีในเส้นทาง ได้ KFC ได้ไหมเด้อ
เออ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 
เออ เงินยัง บ่เขาซื้อมาให้เจ้า
เออเอาขอบใจขอบใจ
โอเคไหม
พันเทราไบต์
หากระหอดนี่ โอเค
ว่าอยู่เป็นยัง
เออเออเออ
มันคืออัพโหลดนะที่
เปล่า
มันเต็ม ลบคลิปก่อนดอก
ง่วงง่วงง่วง